ตอนนี้เราจะไป ดึงรถให้เอ้ยรถเครื่องนะพอดีว่า ไม่ใช่รถยนต์นะรถเครื่องมันลงข้างทางนะเมื่อกี้เจ้าของปากปากแตกเลยนะ โอ้โหดีนะไม่ชน ไอ้ หลักข้างทางนะครับ ถ้าชนหลักข้างทางแล้วก็ต้นไม้ ตายได้นะ ผมไปดูแล้วโอ้โหแบบรถลง ข้างทางแล้วก็ รถเครื่องนี่ดึงขึ้นมาไม่ได้นะเพราะว่าฝนตกด้วย ถนนก็แบบมันฝนตกแล้วมันมันลื่นนะมันดึงขึ้นมา คนสองคนไม่ได้มันต้อง ต้องต้อง เอ่อ เอาผมจะดึงขึ้นนะ ต้องให้ดึงขึ้น รถรถมารับแล้วเมื่อกี้รถมารับแล้ว รถมารับแล้วรถมารับเอาไปที่อนามัยนะ ตัวนะเดี๋ยวจะเอา ดึงขึ้นก่อนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยลงเนี้ย นะครับ หืม มันโค้งลงมานี่นะโค้งลงมานี่น่าจะขับเร็วมันเร็วนิดหน่อยแล้วก็มันลงมานี่นี่ ลอยตรงนี้ลงลงนะครับ ลงนี่ก็ลงที่นี่ นะครับ รถเครื่องลงอยู่นี่ นี่นะครับโอ้โหแบบดู อยู่ข้างล่างโน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ว่าที่ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมา เอ่อ ทอยเจอตะปาเจอช่วงเนี่ยตะปาที่ปาที่ว่าจะช่วยได้ไหมเจอ เป็นไงเป็นไงเขาไปแล้ว
เพื่อไปส่งครับ
ฮะ
เพื่อนเขาไปส่งครับ
เพื่อนเขาไปส่งเหรอ อ๋อ
ไม่อยากจะ แต่เลิกเยตาแฮกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไปโบกรถไปโบกรถคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะตรงนี้เลยลงไปนี่คันหนึ่งลงไปนี่คน ฮะ
อ่าอ่าก็ไม่แต่
มีมีไปเออ
ก็ได้ทางนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องโบกก็ได้ไหมมีผมเอานี่เลยเนาะ เอานี่เลยเดี๋ยวจับให้หน่อย รถเครื่องไม่หนักมั้ง เออ
ท้ายเรากันได้
ฮะ
ของตรงไหนที่จับหัวเนี่ย
อืม เดี๋ยวใช้วินนี่นะ นี่นะ ติดตรงนั้นเออ เดี๋ยวก่อน นี่ดูดิ ดูดิดูดิดึง ไหนบ้านเลย ให้ไหม มีมีเอาเอาเอาเลยพอดี มันมันมันพวนมันติดแล้วตอนเนี้ย มันมันม้วนมันติดแล้วพอดีมันที่เดียวกันเนี่ยใช่ไหม ดึงกลับเลยดึงกลับได้ไหม
ต้องขายเนี่ยครับ
มันติดแล้ว ได้ไหม เดี๋ยวม้วนใหม่นะ เออ ไม่ถึงใช่ไหมถึงไหม ถึงไหมโอเคนะ โอเค โอเคนะ ภารกิจดึงรถเครื่องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ไอ้พวกเรื่องของ
ตามด้วยตามด้วยนะกดเข้าไปติดตามด้วยนะ อืม โอ้โห
ที่